บันเทิงรายวันสวัสดีครับ ถ่ายทอดสดไทย-เกาหลีพีคมาก แอฟทักษอรโผล่เชียร์ แต่น้องปีใหม่พีคกว่า เรียกว่าใจจดใจจ่ออย่างมากสำหรับแฟนบอลชาวไทยที่รอชมฟุตบอลทีมชาติไทยที่พบกับทีมชาติเกาหลี หลังจากนัดที่แล้วเสมอกัน 1-1 และมานัดนี้ทีมไทยเป็นเจ้าบ้านในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือก และก่อนเกมจะเริ่มกล้องในสนามได้แพนไปเจอกับสาวสวยที่สะดุดตาขึ้นมาเลย เพราะว่าเป็นนางเอกสาวคุณแม่ลูกหนึ่งอย่างแอฟทักษอรที่เข้าไปเชียร์ถึงสนาม แค่นี้ก็ว่าพีคแล้ว และเท่านั้นยังพีคไม่พอ เพราะเมื่อกล้องถ่ายไปที่สนาม ก็เห็นน้องปีใหม่ ลูกสาวสุดที่รักของแม่แอฟที่เข้าร่วมเกมนี้ได้เป็นมาสคอตเดินคู่กับซนฮึงมินกัปตันทีมชาติเกาหลีท่ามกลางบรรยากาศของคนไทยทุกคนที่เชียร์ให้ทีมชาติไทยผ่านเข้ารอบ ขอบคุณครับ แล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ